สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ค่ะ
แอนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ร้องเพลง
เพลงอะไรคะ
คืนข้ามปี
ของใครคะ ไดโนฟิน โอเคนั้นเราก็เริ่มมาร้องกันได้เลย ได้ยินเพลงไหม น่าจะได้ยินอยู่ นี่เนื้อเพลงนะแก ฉันร้องกันนะ มอนฉันนะก็เกือบเที่ยงคืน สิ่งคืนนี้ ก็เป็นเวลาของปีใหม่ มอนฉันได้มีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหน หัวใจก็จำได้เรื่องราว
มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกาย หัวใจ ก็ยังเงียบเหงา
อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืน
ที่ความเหงาคือคลา หัวใจ รู้แล้ว
รอเวลาจะผ่านข้ามปี ข้ามคืนนี้ เหมือนเดิมด้วยใจที่ว่างเปล่ามองทันใดเจอแต่เลือนลาง ของความรัก ของคนที่มาคู่เคียงกัน
มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกาย หัวใจ ก็ยังเงียบเหงา
อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาคือแค่ หัวใจ
อันนี้ท่อนฉัน มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกายหัวใจ ก็ยังเงียบเหงา
อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาคือกัน หัวใจ
อะไรเพลงสะดุด
น่าจะจบแล้วแหละ จะพูดอะไรอีกไหม
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายเล่นๆนะไม่ได้จริงจังอะไรก็ เล่นๆกับเพื่อนแก้เหงานะคะเพราะว่าทั้งหอ
มีเราอยู่สองคน
Yes
ล้อเล่นห้องข้างๆก็มี
ซึ่งเราแอบรบกวนเขาไปนิดนึงก็ไม่นิดนะเขาก็ได้ยินชัดเจนอะ
ซึ่งคลิปนี้ถ้าโอเราจะเอาลงไหม YouTube อะ
ลงสิมีอะไรให้เสียวะ
นั่นก็บอกเขาไปสุขสันต์ปีใหม่บอกเขาสิบอกเขา สุขสันต์มา4คลิปแล้วเนี่ย
Happy New Year นะคะทุกคน
เย้
สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ปีใหม่มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะการงานรุ่งเรืองความรักเป็นไปได้สวยงามคนโสดขอให้เจอเนื้อคู่กันเร็วๆนะคะ
คุณสุพรรณษาคะถ้าคุณสุพรรณษามีได้พรมาจากพรปีใหม่มาจากพระเจ้าคุณสุพรรณษาจะขออะไรคะ
ส่วนใหญ่เวลาได้พรนะขอให้พ่อแม่ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเวลาไปวัดไปอะไรเงี้ยขอให้พ่อแม่หมดค่ะ
ค่ะ และถ้ามีขอให้ตัวเองนะคะคุณสุพรรณษาจะขออะไรคะ
ขออะไรนะคะ ขอให้รวยค่ะ
อ้าวคุณสุพรรณษาไม่ขอดังเหรอคะ
ไม่เอามีอยู่แล้วนะ
ถ้าเป็นดิฉันนะคะดิฉันจะขอค่ะ
ขออะไรคะ
<laughs> ขอให้กลับบ้านค่ะขอให้คุณได้กลับบ้านค่ะสุพรรณษา
ขอให้คุณได้ไปต่อค่ะ
เอาละค่ะ ยังไงเดี๋ยว
จบแล้ว
จบแล้ว
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ฝันดีนะคะคืนนี้
อย่าลืมนะคะคืนพิเศษสำหรับคนพิเศษมีไหมหาเอา
ไม่มี
เดินออกไปหน้าห้องเซเว่น
อะไรคะพนักงานเซเว่น
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
มีทุกอย่างสะดวกซื้อค่ะ
อ๋อ อะไรนะที่เขาเล่นมุกอะไรนะ ไปซื้อรถอะ
รถมอไซค์
ยี่ห้ออะไรอะ เวฟไหมคะ
มึงกูยังไม่ได้เล่นเลย มันจะเล่นแล้ว คุณต้องไปซื้อพวกไส้กรอกหรืออาหารที่ต้องใช้เวฟนะคุณถึงจะได้เวฟค่ะนั่นนั้น บ๊ายบายคืนนี้ก็ ฝันดี
บายบาย